ในการแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภา นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ สส.พรรคประชาธิปัตย์ ได้อภิปรายโจมตีนโยบายรัฐบาลว่า กว้างเหมือนมหาสมุทร และขาดนโยบายหาเสียงหลักที่ประชาชนรอคอย พร้อมเปรียบเทียบว่านายกรัฐมนตรีเป็นเหมือนหนูตกถังข้าวสาร เพราะได้เป็นผู้นำโดยมีแต้มต่อเต็มมือ ทั้งงบประมาณและเก้าอี้รัฐมนตรีเหลือเฟือ ต่างจากที่อ้างว่ามีข้อจำกัด นายจุรินทร์ยังตั้งคำถามสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ว่าจะแตะต้องหมวด 1 หมวด 2 หรือไม่ รวมถึงนโยบายเกี่ยวกับปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ว่าจะเอาที่ดินคืนทั้งหมดกี่โมง และจะจัดการบ่อนล้ำแดนอย่างไร นอกจากนี้ยังได้ฝากคาถา 5 ข้อเตือนนายก ให้อย่าโกง อย่าเลือกที่รักมักที่ชัง และอย่ารุแก่อำนาจ มิฉะนั้นจะจบไม่สวย โดยย้ำว่าจะทำหน้าที่ฝ่ายค้าน ตรวจสอบรัฐบาลอย่างสร้างสรรค์